สวัสดีครับผม The Najjii นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่อัศวิน Mid Awake ตัวใหม่นะครับลิโป้ได้เข้ามาในเซิร์ฟของเราแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับมันก็จะเข้ามาพร้อมกับดันกิจกรรมรายวันอันใหม่นะครับเป็นดันของลิโป้นั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่านกันหรือบางคนที่ผ่านได้มันก็จะผ่านง่ายมากๆเลยนะครับอันนี้ผมก็จะมาอยู่ในซีรีส์ของมือใหม่งบน้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเซอิน Mid Awake ไม่มีตัว PVE Mid Awake ไม่มีเบลิก้าหรือว่ามีงบไม่เยอะปั้นของเซอินแล้วของยังไม่แน่นพอที่จะทำ damage อะไรประมาณนั้นนะครับเราก็จะมาอยู่ในซีรีส์ของมือใหม่งบน้อยซึ่งนางเอกของเราก็จะเป็นนี่ครับน้องสปีน่านั่นเองนะครับก็จัดตัวยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับรับรองว่าผ่านแน่นอนนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูของของสปีน่ากันนะครับเรามาอธิบายกันตรงนี้ก่อนนะครับว่าใครที่มีเซอินหรือว่ามีตัวละครที่ดีกว่าที่ผมให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับก็ ใช้เลยนะครับมีเซอินเนี่ยจบเร็วกว่าแน่นอนครับเซอินเนี่ยสามารถจบบอสลิโป้ได้ภายในนาทีเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าลิโป้เนี่ยไม่ได้มี skill อะไรป้องกันตัวเป็นพิเศษไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ได้เหมือนบอสตัวที่แล้วนะครับดังนั้นมันไม่ได้เสียเวลามากนะครับเผลอๆเซอินนะครับฟันดาบเดียวตายเลยนะครับถ้าเกิดว่าของดีๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ผมมาให้ดูเฉยว่าถ้ามีเซอินนะครับใช้เซอินแล้วก็จบภายใน1นาทีแบบนี้แล้วก็ปิดคลิปได้เลยนะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูของกันนะครับว่าเป็นยังไง แล้วนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดที่เราจะมาใช้ในการลงดันวันนี้นะครับก็ตัวแรกเลยนะครับนางเอกของเราน้องสปีน่านะครับอันนี้อธิบายมาหลายคลิปแล้วนะครับเราจะมาย้ำกันอีกครั้งนะครับทำไมต้องใช้สปีน่าสำหรับมือใหม่ที่หลายๆคนจะยังไม่ได้ทำ
เพื่อท่านเจ้านาย ไม่ว่าอะไรข้าก็จะทำ
Mid Awake เพราะว่า Mid Awake อ่ะมันค่อนข้างจะใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็ไหนจะต้องบวก10 Mid Awake อีกซึ่งมันค่อนข้างจะต้องใช้ตัวละครที่จะเอาไปกินใช้เงินที่จะเอาไปใช้ในการผสมอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับหลายคนก็ยังไม่ได้ทำเนาะก็ใช้สปีน่าไปแทนก่อนก็ได้ครับมีใบเลือกทั่วไปบวก10เนี้ยเลือกสปีน่ามาเลยนะครับเราก็จะสามารถลง PVE ได้เยอะมากๆหลายด่านแล้วนะครับก็สปีน่าจะมี sustain นะครับสามารถดูดเลือดได้ในท่าบนนะครับสามารถรี cooldown ตัวเองได้ในท่าล่างแล้วก็ ulti เนี่ยใช้ได้เรื่อยๆด้วยนะครับไม่มีวันหมดนะครับเก็บเกจใหม่ใช้ได้เรื่อยๆแล้ว ulti เนี่ยมันช่วยเพิ่มพลังโจมตีเวทให้สปีน่าทำให้มันไม่ต้องพึ่งตัวละครอื่นมาในการ buff พลังเวทให้มันมากมายนักนะครับแล้วก็จะเห็นว่าของที่ผมใส่ให้น้องสปีน่าเนี่ยมั่วมากเลยผมจะไม่แก้ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของที่ผมน่าจะเอาไว้ใส่ลงหอคอยอะไรประมาณนั้นนะก่อนหน้านี้แล้วผมยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ผมจะลงนะครั้งนี้แหละให้ดูว่าของไม่ full ของมั่วก็สามารถที่จะผ่านดันลิโป้ได้นะครับอันนี้เป็นของ PVE บวก10นะครับที่ทุกคนจะสามารถหาได้นะครับจากการ เช็คชื่อ jumping ของเกลิดัสนะครับมือใหม่ทุกคนก็จะได้กระดานเช็คชื่อ jumping นี้ใช่ไหมในสัปดาห์น่าจะสัปดาห์ที่2หรือเปล่าที่มันจะแจก ชุดอุปกรณ์อะไรเนี่ยของ PVE แล้วก็ PVP ด้วยครบเซตเลยนะครับดังนั้นทุกคนมีแน่นอนผมจะไม่ Mid Awake มันนะครับเพราะว่าจะให้ดูว่าแค่ของม่วงบวก10เนี่ยก็ผ่านได้นะครับให้ใส่เป็นคิ2ชิ้นนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยทำมันก็ได้ให้เกิน 20,000 เพราะว่าท่าที่แรงที่สุดของลิโป้เนี่ยมันเป็นท่า fix damage ใน ulti ของมันนะครับแรง 20,000 นะใน PVE เนี่ยบอสมันจะตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะถ้ามันมีท่า fix damage เนี่ยมันก็จะเป็นท่าที่แรงที่สุดของมันแล้วนะครับก็ระวังแค่ท่านึงก็พอ ประดับเนี่ยจริงๆจะใส่เป็นประดับเด้งเลือดประดับเพิ่ม damage อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ประดับอะไรเนี่ยกัน stun นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลิโป้ตัวนี้เลยแต่ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับให้ดูว่าใส่ของมั่วก็ผ่านได้นะครับแต่ ของอัญมณีเนี่ยผมใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพพลังโจมตีเวทแล้วก็เพิ่ม damage จุดคริ damage จุดอ่อนนะครับใครที่ไม่มีเนี่ยใครที่ไม่มีก็ใส่แยกเม็ดจาก gem สงครามบอสหรือ gem Seven Knights ก็ได้นะครับที่มันช่วยเพิ่มอัตราคริเพิ่มอัตราจุดอ่อนหรือว่าเพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มความเสียหายจากจุดอ่อนอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทอะไรประมาณนี้นะ ส่วนเม็ดที่3นี่ไม่เกี่ยวนะครับต้านทานการเสียหายสะท้อนเนี่ยผมคงไปใส่ลงดันอื่นมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนนะและผมจะไม่เปลี่ยนมันครับอันนี้เหมือนกับว่าผมเสียช่อง gem ช่องนึงไปฟรีๆเลยนะก็น่าจะยังสามารถผ่านได้นะครับผ่านได้แบบไม่ได้เสียเวลามากด้วยนะผมคิดว่าต่อให้ลิโป้มันมีการต้านทาน damage เวท 50% ก็ตามนะผมว่ามันก็ไม่น่าจะอึดขนาดนั้นนะครับตัวอื่นๆไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ต้าเฉียวนะครับใส่มาให้เลือดเกิน
ฉันจะต่อสู้เพื่อปกป้องเอาไว้เอง
20,000 ก็พอของอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องใส่มาเลยก็ได้นะครับปล่อยน้องตายได้เพราะว่าผมจะเอามาแค่การเปลี่ยนรูปแบบการจัดวางจาก ulti ของลิโป้นะครับเพราะว่าถ้าเราโดนสลับตำแหน่งแล้วสปีน่าไม่ได้ยืนหลังอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะ damage หายไปค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นผมก็ใส่มาใครที่ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแค่อาจจะจบช้าลงเฉยๆนะครับถ้าไม่มีเนี่ยจะใส่เป็นตัว
ฉันจะต่อ
heal มาเพิ่มหรือจะใส่ตัว buff damage อะไรมาก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่จินตนาการเลยนะครับราเชลเนี่ยผมอธิบายบ่อยนะครับว่า
จงสลายไป ต่อหน้าเพลิงสร้างโลก
อยากจะให้เลือกมาเป็นตัวแรกนะครับใครที่ดูคลิป หัดเล่นของผมนะครับก็ผมจะแนะนำให้เลือกราเชลเป็นตัวแรกจะทำให้เล่น content ในเซเว่นไนท์ได้ง่ายมากๆนะครับเพราะว่าราเชลมีท่าวิหกเพลิงที่ทำให้พลังป้องกันนะครับของบอสเนี่ยลดลงไปเยอะนะครับแล้วก็ทำให้บอสโดนโจมตีแรงขึ้นใครที่ผมจะได้ inbox ถามมาบ่อยๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมตีไม่เข้าเลยตีบอสเลือดไม่ลดเลยนะครับให้เช็คดูก่อนว่าเราได้ปาท่าวิหกเพลิงใส่บอสก่อนที่จะให้ตัวละครที่เป็น damage หลักเราอะเข้าไปตีหรือยังนะครับถ้าทำแล้วนะครับก็ไปเช็คว่าตัวละครหลักของเราตัวละครที่เป็น damage หลักเนี่ยติดขี้ติดจุดอ่อนเนี่ยพร้อมกันบ่อยไหมนะครับคือเป็น damage สีรุ้งนะครับสีเหลืองไล่ไปแดงอ่ะสีเหลืองส้มแดงอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะให้มันติดขี้จุดอ่อนบ่อยๆถ้ายังไม่ติดก็ให้ไปเพิ่มอัตราขี้อัตราจุดอ่อนให้มันพอจะทำให้มันติดบ่อยๆได้ประมาณนี้นะแต่ราเชลค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็ ulti ของราเชลเนี่ยนี่เป็นข้อดีของราเชลครับหลายๆตัวเนี่ยมันลดพลังป้องกันบอสได้ 80% ก็จริงแต่ว่าราเชลมี ulti ที่เป็น passive ทำให้ทีมเราเนี่ยมีอัตราจุดอ่อนเพิ่มขึ้นนะครับจะทำให้น้องสปีน่าของเราเนี่ยตีติดจุดอ่อนง่ายขึ้นเพราะว่าสปีน่ามี passive ที่เพิ่มจุดอ่อนให้ตัวเองแล้ว 50% ได้จากราเชลอีก 20% ก็เยอะแล้วนะครับก็ทำให้ตีติดขี้จุดอ่อนได้ง่ายขึ้นนะทำให้สปีน่าเนี่ยใส่ของขี้ไป2ชิ้นได้เลยนะครับ ตัวที่3นะครับตัวนี้ก็มา buff เฉยๆนะครับ S นะครับเอามาเป็น passive ที่มันจะช่วยเพิ่มอัตราคีแล้วก็เพิ่ม damage คีนะครับจะใช้เป็นไอรีนก็ได้นะครับแต่ไอรีนมันเป็นตัวดาวฟ้าไงเป็นตัว Mid Awake ดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น S ที่เป็นดาวม่วงที่คิดว่าหลายๆคนก็คงหาได้ง่ายกว่าแต่ใครไม่มีเนี่ยก็ใช้ ไอรีนแทนก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับตัว heal มากันเหนียวนะครับก็
ฉันจะจุดโคมแห่งชัยชนะเอง
หลักๆผมจะเอามาแก้สถานะใบของลิโป้ในท่า ulti มันอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับก็เน้นให้เลือดเกิน 20,000 นะครับแล้วก็ใส่ของต้านทานสถานะผิดปกติ 50% มานะครับใครที่ไม่มีนะครับก็เปลี่ยนประดับนะครับเป็นประดับ กันใบ้นะครับซึ่งเป็นประดับทั่วไปคิดว่ามือใหม่ก็น่าจะสามารถหาได้ไม่ยากนะครับพลังโจมตีอะไรไม่ต้องมีมากก็ได้นะครับเราเอามาล้างสถานะแล้วก็เอามาต้านทานสถานะใบเพื่อให้ตอนที่เพื่อนติดใบกันหมดมันจะยังสามารถล้างสถานะให้เพื่อนได้อยู่เพราะว่าเราต้องไม่ให้ตัวนี้ติดใบนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับตัวละครก็เป็นตัวที่หาไม่ได้ยากอะไรนะครับสัตว์เลี้ยงใช้คายหรือลิเชลก็ได้นะครับลิเชลก็เป็นสัตว์เลี้ยงของราเชลที่เป็นนกตัวสีส้มๆนะแต่ที่ผมใช้คายเพราะว่ามันช่วยเพิ่ม damage กับอัศวินประเภทโจมตีอีก 20% ก็คือถ้าศัตรูมันเป็นประเภทโจมตีหรือเวทเนี่ยมันจะโดน damage เพิ่ม 20% ซึ่งลิโป้มันเป็นประเภทโจมตีนะครับดังนั้นผมก็ใส่คายก็น่าจะคุ้มกว่าถูกไหมโอเคเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับก็สำหรับ
เอาละ
step ทั่วไปนะครับเราต้องให้ราเชลเนี่ยเป็นตัวที่ความเร็วสูงสุดในทีมเพื่อให้ออกไปเปิดก่อนเพื่อเก็บเกจปลุกพลังนะครับใครที่ไม่มั่นใจในพลังป้องกันของตัวเองคิดว่าทีมเรายังไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับให้เปิดด้วยการ buff ท่าของไฮยองก็ได้นะครับเพื่อทำให้บอสเนี่ยตีเบาลงเราก็จะโดน damage ไม่เยอะมากเห็นไหมบอสเนี่ยบอสใน PVE มันค่อนข้างจะตีเบาครับเราไม่ต้องกลัวมากนะครับโอเคใช้ราเชลจ่ายท่าบนไปแล้วนะครับตอนนี้บอสก็จะโดนโจมตีแรงขึ้นอีก 70% นะครับแล้วก็พลังป้องกันลดลงด้วย 70% นะครับ เด็ดหัวอสรพิษรู้สึกว่าจะ bug อยู่นะครับมันจะไม่ได้เล็งตัวสมดุลนะ โอเคทีนี้ลองเอาสปีน่าจิ้มดูครับ โอ้ขนาดติดบล็อกก็ยังได้ damage เยอะอยู่นะ โอเคก็แปลว่าน่าจะพอทำ damage ได้ครับลิโป้เนี่ยมีป้องกัน damage เวท 50% ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็บางไงคือบอสใน PVE รอบนี้มันค่อนข้างจะบางก็เลยคิดว่าไม่ได้มีผลมากนะครับใช้สปีน่าได้เหมือนเดิมนะครับใครที่ มีเวลาสักหน่อยนะครับแล้วยังไม่มีของเนี่ยก็ต้องยอมเสียเวลาสัก3นาที4นาทีก็น่าจะจบบอสลิโป้ได้นะครับนี่เจอลำแสงเข้าไป ยังไม่ทันได้ buff ulti เลยนะครับก็ประมาณ 300,000 คิดว่าถ้า buff ulti แล้วก็คงจะ 4-5 แสนนะครับก็คิดว่าน่าจะจบลิโป้ได้ภายในไม่เกิน5นาทีนะครับ ปั๊บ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 นี่นะครับถ้า ulti ของสปีน่ามันช่วยเพิ่ม damage เวทให้ตัวเอง 50% นะครับเมื่อกี้โดนลิโป้โดนไป 400,000 นะครับ เห็นไหมครับตัวของต้าเฉียวเนี่ยผมใส่มาเพื่อให้ตอนที่บอสมันจ่าย ulti ที่เป็น fix damage เมื่อกี้เราไม่โดนสลับตำแหน่งแค่นั้นนะครับหลังจากนี้ปล่อยต้าเฉียวตายไปได้เลยไม่ต้องไปฮิวมันนะครับตายไปเราก็ไม่ได้อะไรน้อยลงหรือไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับต่อให้ต้าเฉียวยังอยู่ตอนท้ายเกมเราก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับปล่อยมันตายไปเรารีบๆจ่าย damage ให้มันจบดีกว่านะครับเอาจริงๆดันนี้เนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลากับการที่ แอนิเมชันการโจมตีธรรมดาของลิโป้เนี่ยมันโคตรนานเลยครับมันโคตรลีลาเลยนะครับทำให้เสียเวลาโดยใช่เหตุนะ โอเคฟาด ulti รอบที่2ที่มันแรงขึ้นเป็น 600,000 เนี่ยเพราะว่ารอบแรกเรา buff damage เวทไปแล้วไงแล้ว damage เวทที่เรา buff ไว้มันยังไม่หมดพอเราใช้ ulti รอบเนี่ยมันก็เลยแรงนะ <laughs> ประมาณนั้นเนี่ยถ้าบนมันก็ดูดเลือดคืนมานะครับ 4-5 แสนนะก็เลือดเต็มแน่นอนนะครับดังนั้นสปีน่าเนี่ยมันจะตายยากมากนะครับถ้าบอสเอามันทีเดียวไม่ลงเนี่ยมันสามารถดูดเลือดคืนมาได้เรื่อยๆนะเป็นตัวที่ผมเลยเป็นค่อนข้างจะแนะนำให้ใช้สปีน่าสำหรับมือใหม่นะเพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับไม่ต้องดูแลมากไม่ต้องเอาตัวมา buff อะไรมันเยอะนะครับใช้แค่ราเชลคู่กับสปีน่าเนี่ยก็ทำ damage ได้แล้วนะครับอันนี้เอา S มาเสริมอีกก็ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยโอเคจะจบแล้วนะครับก็ฟาดไม่กี่ทีนะครับประมาณกี่ turn เองอะ10กว่า turn นะครับ12 turn ตอนนี้ก็กำลังจะ4นาทีไม่ถึง5นาทีนะน่าจะจบละถ้าสปีน่าใส่ของฟูๆนะไม่ใส่ของมั่วเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อต้นคลิปนะผมว่าจบเร็วกว่านี้อีกอาจจะจบใน3นาทีเลยได้ด้วย ดังนั้นใครที่เป็นมือใหม่นะครับมีแค่สปีน่ามีแค่ดาเชลผ่านชัวร์นะครับดาลิโป้ก็จะได้เป็นประดับเกลิดัสอิซาเบลล่าแบบนี้นะครับได้ทุกวันนะเหมาะสำหรับมือใหม่เนี่ยมาฟาร์มของมากๆเลยนะครับก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษในการผสมของนะครับก็น่าจะหมดประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิป ลงดันลิโป้ฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ